บทคาถาม้าเสพนางสายโบราณ
คาถานี้ใช้แล้วเขากลับมา ใช้แล้วเขาติดไม่ไปไหน ม้าเสพนาง วิชาเสน่ห์สายโบราณของจริง ใครเคยลองบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแรง อย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะถ้าฟังจบชีวิตรักคุณอาจไม่เหมือนเดิม
วิชาม้าเสพนาง สายโบราณของจริง ทุกสาย ความหมายของม้าเสพนาง
ม้าเสพนาง ไม่ใช่แค่คาถาทั่วไป แต่มันคือศาสตร์เสน่ห์ขั้นสูงสุดในสายไสยเวทโบราณ เป็นวิชาที่ผูกจิต ผูกใจ ดึงดูดตัณหาราคะอย่างรุนแรง จนผู้ถูกกระทำถึงขั้นคลั่งรัก หลง และยอมทำทุกอย่าง
คำว่าม้าในที่นี้ สื่อถึงความรุนแรงในตัณหา ความกระหาย ความเร่าร้อน ส่วนนางคือเป้าหมายของความหลงไหล จุดประสงค์หลักของวิชา ดึงดูดเพศตรงข้าม ทำให้คนหลงไหล คลั่งรัก ถึงขั้นฝันหา ผูกใจให้อยู่หมัด เหมาะกับคนรักที่ห่างเหิน ให้กลับมารักเหมือนเดิม ใช้ในการค้างานบริการ เรียกลูกค้าให้ติดใจ ชื่นชอบ อยากกลับมาหา เร่งเสน่ห์ในตัว เพิ่มพลังเสน่ห์ในตัวผู้ใช้ ทำให้คนอยากเข้าใกล้
สายวิชาม้าเสพนางที่มีจริงในโบราณ สายวิชาจุดเด่นขุนแผนกรุงเก่า คาถาเรียกนาง ผูกใจ ให้รักให้หลงไหว ล้านนาใช้คู่กับน้ำมันเสน่ห์และยันวาดมือ
เขมรโบราณ สาย ขอมแรง ลึกถึงจิต ใช้ควบคู่วัตถุอาถรรพ์เช่นผงเสน่ห์พราย อีสานใต้มักใช้กับผ้ายัน ผงยาดำ น้ำมันนางหลง
บทคาถาม้าเสพนางสายโบราณแท้ ฉบับเต็ม ตั้งนะโมสามจบ โอม ม้าพาลิต อิทธิฤทธิ์ มหาเสน่หา เสพนาง เสพนา เสพวิญญาณ ให้หลงไหลใฝ่ฝัน เห็นหน้ากูทุกวัน ให้รักให้ใคร่ ให้มันคลั่งไคล้ดั่งผีเข้า เรือรืออัคระกูใช้ เป็นไสยแรงล้น
ตัณหาหล้นจนทนไม่ไหว จิตจงไปผูกจิตมัน จิตจงไปผูกใจมัน ข้าอัญเชิญครูบาอาจารย์ เจ้าของวิชาม้าเสพนาง มาปลุกเสกคาถานี้ให้แรง ให้แรง ให้แรง ภาวนาสามจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบต่อวัน
บทคาถาม้าเสพนางแบบย่อใช้ได้จริง โอม ม้าแรงฤทธิ์เสพนางให้หลงรัก จิตมันจักผูกใจมั่น ให้ฝันถึงกูทุกค่ำคืน รึรือ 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 ใช้เป่าลงมือรูป หรือของเป้าหมายได้เลย
วัตถุที่ต้องใช้ควบคู่เพื่อเสริมแรง น้ำมันเสน่ห์พลายแท้ ทารูป เป่าคาถา ลงมือ หรือวัตถุเป้าหมาย พายันม้าเสพนาง แขวนไว้หรือใส่กระเป๋า ติดใต้หมอนคนรัก
ผงเสน่ห์ขุนแผน หรือผงพรายใส่รวมกับน้ำอาบ หรือโรยในที่เป้าหมายเคยสัมผัส ของใช้เป้าหมาย เสื้อ ผ้า รูป ใช้เป่าคาถาใส่ หรือวางบูชาร่วมขณะภาวนา รูปถ่ายเป้าหมาย ใช้สื่อกลางผูกจิต เรียกจิต ผูกใจ
วิธีปฏิบัติให้ได้ผลจริง หนึ่ง ภาวนาเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนหรือตื่นนอน สอง ถ้าต้องการผูกจิตใช้รูปหรือชื่อเป้าหมายวางตรงหน้า สาม ใช้น้ำมันเสน่ห์ทาตัว ทามือหรือรูปเป้าหมายก่อนเป่าคาถา สี่ ห้ามลบหลู่ ห้ามเล่นสนุก ต้องตั้งใจจริงจัง ห้า ไม่ควรใช้ในทางผิดศีลธรรม เช่น ผิดเมียเขา ผิดสามีใคร
เรื่องเล่าจริงของแรงเรียกกลับได้จริง เรื่องจากน้าเสน่ห์คนเร่ขายของแถบอีสานใต้ ผมเคยโดนแฟนทิ้งไปกับชายอื่นครับ ไปแบบไม่เหลียวแลเลย ผมได้ยันหมาเสพนางจากหลวงปู่แถบสุรินทร์มา พร้อมน้ำมันเสน่ห์พราย ผมเอารูปแฟนเก่ามาตั้ง แล้วภาวนาคาถาทุกคืน
เอาน้ำมันเสน่ห์ทาแล้วเป่าคาถาทุกวัน จนคืนที่ห้าเขาทักมาขอเจอ แล้วบอกว่ารู้สึกเหมือนใจมันเรียกให้กลับมา ทุกวันนี้เขากลับมาอยู่ด้วยไม่ยอมห่างเลยครับ เหมือนคนละคน ข้อห้ามและคำเตือน ห้ามใช้กับคนมีเจ้าของแบบประสงค์ร้าย อย่าใช้หากแค่อยากลอง เพราะวิชานี้แรงอาจเข้าตัว ต้องขอครูในใจทุกครั้งก่อนภาวนา ขอครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาโปรดเมตตา
วิชาม้าเสพนางคือของแรงสายเสน่ห์ขั้นสูง ใช้ได้จริง เห็นผลจริง แต่ต้องใช้ด้วยเจตนาดี มีเมตตาไม่เบียดเบียน หากตั้งใจจริง วิชานี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ
อยากให้เขารัก อยากให้เขาหลง อยากให้เขาคิดถึงจนทนไม่ไหว ลองใช้วิชานี้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าคาถาโบราณแรงแค่ไหน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วสั่นกระดิ่งไว้เลย เพราะครั้งหน้าของแรงกว่านี้กำลังจะมา
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และแขนงคลิปนี้คุณให้คนละกี่หัวใจดีครับ